พวกนี้ไม่หลวมนะ โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้มาครับมาดูกันครับ เดี๋ยวจะพามาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม อยู่ฝั่งไหน
ซ้าย
ฝั่งซ้ายใช่ไหม มา เออรู้อยู่ล้าง นี่นะครับ ออกไปห่างๆหน่อยประตูจะหลวมนะครับ ของเฉพาะซีรีส์ห้าร้อยก็จะไปข้างๆนี่ครับหลวมนะครับได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับ เทคนิคครับมาดูตัวนี้ครับ ถอดออกเลย เมื่อกี้หลวมๆนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นรอยสึกครับผมเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นรอยสึกแล้วทำให้มันหลวมครับผม เรากลับด้านเลยครับ กลับด้าน รอเข้าไปสองเป๊กถึงกับมึนเลยวะ กลับด้านใช้ดอกเราจะใช้ดอกจิกนะครับ ดอกจิกครับผม นี่ครับขันเข้าไป นี่เรียบร้อยแล้วครับเรากลับด้านเสร็จเรามาชมกันครับว่าจะแน่นไหม แน่นไหมครับ แน่นเปี้ยไม่มีขยับ เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นได้ไหม ฝั่งนู้นไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม แค่ตรงอันเก่ามันสึกครับผมเราแค่เอาดอกจิกตัวนี้ กลับลำออกมา
เคล็ดลับดีๆจากแดงมอเตอร์
กลับลำออกมา เราก็ ขันเข้าไปใหม่รับรับรองว่าประตู จะแน่นเปี้ย เฉพาะซีรีส์นะครับ ซีรีส์ห้าจะเป็นแทบทุกคันเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้หลวมอยู่ แน่นเปี้ยเมื่อกี้หลวมคุกกักคุกกักคุกกักเลยนะครับ นี่ครับเทค เคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆจาก บ่าวก็ถกล้อซิ่งก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมตามคลิป เอ้ยยังไม่จบครับยังมีอีกคันหนึ่งคันนั้นก็หลวมเหรอ นี่ครับตัวซีรีส์ห้าครับผม เทคนิคเล็กน้อยของซีรีส์ห้าครับผม ตัวนี้ก็หลวมแล้ว อ่ะ นี่นะครับหลวมนะครับ ดูนะครับ อ่ะจัดไป
โอ้ไอ้นั่นเหมือนกัน
เหมือนกันครับผมกลับลำให้ปะ ของผมจะเป็นฝั่งขวานะ ถ้าผมทำเสร็จแล้ว ผมก็เอาเทคนิคมาให้ พี่น้องได้ชมกันครับ
มันจะดังเหมือนประตูไม่แน่นอ่ะตลอดขับไป
มันจะดังเหมือนประตูไม่แน่น
ล็อกยังไงก็เหมือนเดิม
ครับขับไปแล้วทำให้เรารำคาญด้วย นะมือเอามือข้างนั้นออกดิ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเอามือชี้ด้วย
ไงไง
โอเค นี่ครับเราแค่ใช้ดอกจิก ดอกจิกครับผม ขันเข้าไป จะแน่นไม่แน่นเรามาชมกันครับ แนะนำสำหรับสายซีรีส์ห้านะครับตัวนี้ได้ก็ได้เหมือนกันครับผมเหมือนกันหมดนั่นแหละ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อกลับลำมาก็ได้หมดครับผม ขอแค่เรา กลับไม่ให้มันกระแทกสำหรับ นี่ครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมจากอาจารย์แดงอะไร อาจารย์แดงเมียเมียเมียสองร้อยละ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ละ เห็นไหมลองดู นี่ครับเรียบร้อยครับผมแน่นเปี้ย ครับผมโอเคครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมลองเขย่าของผมฟังนี้ดิหลวมไหม
แน่น
แน่นใช่ไหมโอเคครับบ๊ายบาย